ฉันผิดเองใช่หรือเปล่า ที่คิดว่าเธอลืมเขาจนหมดใจเธอ แล้วความจริงที่ได้เจอ เขาคนเดียวที่เธอยังรักและยังแค่ ดวงตาที่เลื่อนลอยของเธอ ทุกครั้งเธอเงียบเหงา เมื่อเจอฉัน รู้ไหมมันปวดร้าวที่เธอ ไม่เคยรักไม่เคยผูกพัน ที่ทำให้ฉันในวันนี้มีเพียงหัวใจ แต่มันเป็นใจ ที่ไร้ความรู้สึก เมื่อเธอยังนึกถึงอยู่แต่เขา เธอไม่มีความรู้สึก คำว่าเรา เธอปวดร้าวแค่ไหน ให้รู้ฉันไม่ต่างกัน ถ้าเธอไม่ได้รัก ถ้าเธอไม่ได้รักเขา เธอจะมัวมานั่งร้องไห้ทำไม อย่างน้อยก็ยังมีคำว่าเรา หรือเธอลืมมัน ไปหมดแล้ว